สวัสดีค่ะ วันนี้ออกกำลังกายกันค่ะ ออกกำลังกายฮูลาฮูป ฮูลาฮูปกันค่ะ มาค่ะ มาค่ะ ออกกำลังกายกัน ถ้านับก็ลืมพูด ถ้าพูดก็ลืมนับ ก็เลย <laughs> ลืมนับอีกแล้ว แต่วันไหนที่นับก็ไม่ได้ถ่าย ถ้านับก็ ไปด้านซ้าย 200 เพื่อความ แน่น ออกกำลังกาย เพื่อความแน่นของอวัยวะต่างๆ เพื่อความ แข็งแรงของเรานี่เลยค่ะ วันไหนนับก็ลืม <laughs> พูด ถ้าพูดแล้วลืมนับ กะเอาแล้วกันวันนี้ไม่ต้องนับ <laughs> ซ้าย 200 ขวาก็ 200 รวมกันก็เป็น 400 เหมือนเดิมทุกวันค่ะ วันนี้เลยมาถ่ายให้ชมอีกรอบ รู้สึกว่า วันที่นับอ่ะ มันแข็งแรงกระฉับกระเฉงมากกว่านี้อีก <laughs> กระฉับกระเฉงมากกว่านี้อีก แต่วันนี้พูดถ่ายคลิปด้วย ไม่กระฉับกระเฉงเหมือนทุกวัน เอาใหม่ทีสิเอาใหม่ทีสิ เขาให้โยกเอวด้วย เอวเราจะได้ กระชับแน่น แข็งแรงขานะสำคัญ การออกกำลังกายขาเราเนี่ย ต้องเน้นให้ดีเพราะว่า ขาเรานี่เป็น อวัยวะที่สำคัญที่สุด ในร่างกายช่วง อายุขนาดดิฉัน 50 จะ 60 แล้ว มันต้องขาแข็งแรง ถ้าหกล้มไปเนี่ยโอ้ยแย่เลย เมื่อไหร่ถ้าสมมติว่าเราหกล้มปุ๊บ เราก็จะเจ็บ แผลถลอก ก็ไม่เท่าไหร่ แต่แผลภายในกระดูกกระเดี่ยว มันรักษายากเพราะว่า อายุมากแล้ว ก็เลยมาทำออกกำลังกายให้ดูวันนี้ วันไหนนับก็ลืม วันไหนพูดก็ลืมนับ แล้วก็ถ้าดึงเชือกเนี่ยไม่พลาดสักวันเลย ดึงเชือกเพื่อให้ อกกระชับ ดึงเชือก แล้วก็เขาเรียกอะไรนั่นนี่ ไอ้ใต้แขน กล้ามเนื้อ ใต้แขน กล้ามเนื้อใต้แขนจะได้ไม่ ห้อยตองแต่งตองแต่ง กล้ามเนื้อใต้แขนจะได้ไม่ห้อยตองแต่งตองแต่ง มันไม่ห้อยเท่าไหร่ บางวันถ้าไม่ได้ออกกำลังกายมันก็จะห้อย กล้ามเนื้อใต้แขน กล้ามเนื้อใต้แขน ก็จะไม่ห้อยต่องแต่ง ถ้าเราออกกำลังกายบ่อยๆนะคะ เพื่อสุขภาพในวัยใกล้เกษียณ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จึ๊บ